Your team has slain the Elder Dragon.
If you can smile, you can be the light. Pushing my limits. The light of Demacia! Superior tactic is to never give up.
บีมทิ้งบีมกว้าง อ้าวอาบ้าง แบะตัวให้ตัวแตก
เข้ามา
Enemy Rampage. Enemy turret destroyed. Unstoppable. Slain. Shut down.
อือโอ้
Enemy triple kill.
โดนคีปตีตายซะเถิด
Enemy rampage.
มันมึงควรตีบ้าน <laughs> ไม่ช่วยมันตีมังกร
Enemy quadra kill.
เดี๋ยวก็ pentakill อะคามิว
Ally slain. Ace.
ไอ้เหี้ยถ้าได้ pentakill เพราะป้อมตีนี้มันจะฮามากเลยนะ
Perfect.
โอเค
เออ
Victory!
เฮ้ยเอาเรื่องเล่น6ชนะ4เว้ย
เรื่องจัด โอเค วันดีครับผม
ได้เอสกันสะบึมพึม
เจอกันพรุ่งนี้ต่อ
เจอกันพรุ่งนี้
โอเคครับ
โอเคทุกคนก็จบไปนะครับสำหรับ stream วันนี้แต่เอาจริงๆนะวันนี้ stream ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะเหมือน ในบ้านแดงอะมันชอบหลุดมันเด้งๆหลุดๆมาน่าจะเป็นเหมือนผมแก้ stream key มาแหละ แล้วก็น่าจะทุกๆกี่นาทีอะ20นาทีเด้ง20นาทีเด้งอะไรเงี้ย ก็เลยดูแบบแปลกๆไปซะหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆแล้วกัน ให้มันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานั่งเช็คใหม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมในวันนี้ โอ้ยตอนนี้16เหรียญ 1,600 ไปคอเพื่อได้100เหรอ ไม่คุ้มว่ะ จุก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  แหมะอ้าว อ้าว อ้าวแล้วกูได้อะไรอ๋อได้เหรียญ แค่นี้นะ โอ้เอาเรื่องจัด10 วันต้องประมาณ12 วัน มันถึงวันที่เท่าไหร่อ่ะ สิ้นสุดใน12 วันโอ้ยสบายสบายถ้าเล่นทุกวันนะ ถ้าเล่นทุกวันอ่ะได้กิจกรรมเนี้ยได้ในราคา20ไอคอ โคกิอ่ะนะ แต่ผมมาช่วงที่ผ่านมามันช่วงปีใหม่อ่ะมันยุ่งมันก็เลยไม่ค่อยได้เล่น เปิดเพลงนี้ กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย Battle Rose Spirit Blossom ก็พักเผาๆไปบ้าง ถ้าทำไมกูไม่เคยรดน้ำเลย แต่มันก็อยู่ของมันได้เนาะ ตั้งแต่กิจกรรมนี้มาผมไม่เคยรดน้ำเลยอะ เก็บเกี่ยวดอกไม้50 ครั้ง มันชอบค้าง มันชอบค้าง ไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็มี แล้วก็บอกว่า ยังไม่กดนะ 8ละ คฤหาสน์ ไม่ต้องซื้ออะไรพร่ำเพรื่อ พอมีพอกินพอใช้ เอาและวันนี้เจอแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่ stream หน้าครับผมสวัสดีครับ